วันนี้นะครับกลุ่มกับผมก็จะออกมาบรรยายกับเรื่องการสำรองไฟล์และ เรียกคืนข้อมูลด้วยระบบ Windows นะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันก็คือการ backup และการ restore นะครับ ซึ่ง backup นั้นจะสามารถแบ่งเป็นสองลักษณะนั้นก็คือการ backup ไฟล์และ Windows Complete PC Backup ส่วน Restore นะครับก็อาจจะแบ่งออกเป็น Restore ไฟล์และ Windows PC Complete PC Restore นะครับก่อนหนึ่งครับเราก็จะมาดูเรื่องเกี่ยวกับ Backup ไฟล์ก่อนนะครับ การ Backup ไฟล์นั้นคือเป็นการสำรอง ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือ
มันก็รู้วิแววแบบนั้นแต่พี่ไม่รู้ว่ามันเป็น
ให้ ใช้เครื่องมือเกี่ยวกับ Windows ซึ่งเราสามารถสำรองข้อมูล หรือสำรองไฟล์เฉพาะที่เราต่างๆเราจำเป็นไว้เช่น ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ อีเมล อื่นๆ เป็นต้นนะครับ ต่อไปครับเราจะมาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนของการ backup ไฟล์นะครับ
เขาให้มาสำรองไฟล์ไม่ใช่มา
การสำรองไฟล์ข้อมูลและ backup ไฟล์เป็นการสำรองข้อมูลโดยใช้เครื่องมือ ที่ให้มาพร้อมด้วย Windows ซึ่งช่วยให้เราสามารถ สำรองข้อมูลทั้งหมด หรือเลือกสำรองข้อมูลเฉพาะไฟล์ ข้อมูลต่างๆที่จำเป็นเช่น ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ อีเมล ไฟล์เอกสาร และอื่นๆ เก็บไว้ได้ ซึ่งมีขั้นตอนในการสำรองไฟล์ข้อมูลดังนี้ เรามาดูการสำรองการ backup ข้อมูลตอนแรกเลยดีกว่า วิธีง่ายๆ ก็คือเปิดโปรแกรม Backup and Restore Center ขึ้นมา โดยคลิกไปที่ Start All Program เข้า Maintenance Backup and Restore Center 2. ภายในกลุ่มเครื่องมือ ที่ใช้ ในการสำรองข้อมูล ให้คลิก Set up Backup เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ จะขึ้นหน้าต่าง การ Set up Backup เพื่อเลือกตำแหน่งที่จะเก็บไฟล์ Backup เมื่อเลือกได้แล้วคลิก Next หน้าต่างต่อไป ต่อมา ให้ตั้งค่า default มาที่ This Windows Choose ก็คือ เลือก การ backup ให้ทั้งหมด แต่ในที่นี้จะเป็นการเลือกตามใจชอบ ให้คลิกคำว่า Let me choose แล้วคลิก next ต่อไปนะครับขั้นตอนนี้ คลิกเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ ที่จะ backup ได้เลย และคลิกเอาเครื่องหมายถูกออกจาก Include a system image of drive system reserved เสร็จแล้วก็คลิก next ต่อไป หน้าต่างต่อไปนี้แสดงโฟลเดอร์และไฟล์ที่คุณต้องการ backup และ save Setting and Exit ต่อไปนะครับ
เกรงกูสู้นี้
ขั้นตอนที่ 7 คือ ระบบจะทำการ backup ตามที่คุณต้องได้ตั้งค่าเอาไว้ เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถ backup ข้อมูล สำรองเอาไว้ได้ นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู การ restore ไฟล์ เรามาดูความหมายของการ restore ไฟล์ก่อนนะครับนั่นจะช่วยในการเรียกคืนระบบใน กรณีที่ Windows มีปัญหา โดยจะทำการ restart ไฟล์ระบบ ทั้งหมดเลย
ไม่ต้องดูกล้อง
เรามาดูขั้นตอนเลยครับ
ไม่ต้องดูบ้างเลย
ขั้นตอนแรก ก็ทำเหมือนกับการ backup ข้อมูลก็คือเข้าไปยัง Start All Program และ Maintenance Backup and Restore Center ต่อไปนะครับมาดูที่หน้าต่าง จะขึ้นหน้าต่างคำว่า restore file จะมีคำสั่งให้เลือก3คำสั่งให้คลิกเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ ที่จะ backup เก็บไว้ ต่อไปนะครับ ในที่นี้จะมีการ restore folder Windows 7ขอไปครับ Windows 8 ชื่อไฟล์เราสามารถตั้งชื่อไฟล์อะไรก็ได้ เลือกได้แล้วให้คลิก Add Folder ต่อไปนะครับ จะขึ้นหน้าต่าง Restore ไฟล์ ก็คลิก Next ต่อไป มาถึงขั้นตอนต่อไป มาหน้าต่างนี้คุณยังสามารถเลือกไฟล์ Backup ให้ Restore ที่โฟลเดอร์ ค่า default จะเลือกที่ตำแหน่งอื่นได้โดยคลิกที่ In the following location เมื่อเลือกได้แล้วก็คลิก Restore ต่อไปครับมาดูการสำรองข้อมูลทั้งระบบด้วย Windows Complete PC Backup นะครับ เป็นการสำรองข้อมูลด้วยวิธีการสำรองข้อมูลทั้งใด แสดงความหมาย การสำรองข้อมูลด้วยวิธีการนี้เป็นการสำรองข้อมูลทั้งใด หรือข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ภายในไดรฟ์ที่เราเลือกซึ่งยังไม่มีขั้นตอนให้เราคลิกเลยเลือกกลุ่มไฟล์หรือชนิดของไฟล์ข้อมูล ที่ต้องการสำรองเก็บไว้ในการสำรองไฟล์ทั่วประเทศ backup ไฟล์ และ6เพิ่ม ที่เหมือนกับ หัวข้อที่ผ่านมานะครับมาดูขั้นตอนกันเลยครับ เราจะยกตัวอย่างเป็น เรายกตัวอย่างเป็น Windows Vista มาดูครับ ไม่ได้เข้าครับ
ยังไม่ได้อี
เปิดโปรแกรม Backup Restore เหมือนเดิมครับ เข้า Restart เข้า Start All Program Maintenance แล้วก็ Backup Restore ต่อไป
เฮ้ยได้น้อยจังทรงบวกมันระบบมัน
เรามาดู ขั้นตอนต่อไป ให้เลือกคลิกตำแหน่งที่จะเก็บไฟล์สำรองข้อมูล โดยมีตัวเลือกดังนี้ คลิกปุ่ม Next เพื่อดำเนินการต่อ เลือกไดรฟ์ที่ต้องการสำรองข้อมูลที่มีเลือกที่นี้เลือกสำรองไดรฟ์ข้อมูล C แล้วคลิกปุ่ม Next เพื่อดำเนินการต่อ จากนั้นตรวจดูรายละเอียดของการกำหนดค่าต่างๆ เพื่อยืนยันความพร้อมนั้นคลิกปุ่ม Start Backup ก็จะขึ้นปุ่มข้อมูลดาวน์โหลด ให้ ต่อไปนะครับ มาดูการเรียกคืนข้อมูลทั้งระบบด้วย Windows Complete PC Restore ก็คือเหมือนกับการ Restore เรียกคืนข้อมูลจากการสำรองข้อมูลในขั้นก่อนหน้านี้คือ Backup คล้ายๆกับ Windows 7 เรามาดูนะครับ เปิดขั้นตอนที่ 1 คือเปิดโปรแกรม Backup Restore Center ขึ้นมา แล้วคลิกปุ่ม Restore Computer ต่อไปนะครับ โปรแกรมจะแจ้งการแจ้งว่าการเรียกคืนข้อมูลด้วยวิธีตำแหน่งไดรฟ์ปลายทางจะถูกเรียกคืนข้อมูลกลับมาจะถูก format แล้วเรามาดูขั้นตอนที่ 3 ดีกว่า ตัวอย่างเลย 3 เริ่มต้นให้เราบูตระบบด้วยแผ่น DVD สั่งติดตั้ง Windows เพื่อปรากฏหน้าต่างทางเลือกให้เราคีย์ข้อมูลบนคีย์บอร์ด 4 หลังจากนั้นนะเราจะเห็นหน้าต่างแรกให้เราตั้งค่าภาษาว่าเวลาและคีย์บอร์ด จากนั้นคลิกปุ่ม next จากนั้นเราจะเห็นหน้าต่างเป็น Windows อย่างนี้ให้คลิกปุ่มเมนู Repair Your Computer เพื่อเข้าสู่ตัวเลือกและเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการซ่อมแซมคืนค่าระบบกู้คืนข้อมูลทั้งระบบ เป็นต้นนะครับ ต่อไปโปรแกรมทำการตรวจสอบ พร้อมทั้งแสดงรายละเอียด รายชื่อของระบบปฏิบัติการที่ตรวจพบ ให้เราคลิกเลือกระบบปฏิบัติการที่เราซ่อมแซมหรือนำไปใช้ในงาน แล้วคลิกปุ่ม next ต่อไปครับ คลิกปุ่มเมนู Windows Complete PC Restore เพื่อเรียกคืนข้อมูล ทั้งระบบจากไฟล์สำรองข้อมูล รอสักครู่โปรแกรมจะดำเนินการค้นหาตำแหน่งของไฟล์สำรองข้อมูลต่างๆที่ถูกเก็บไว้เมื่อตรวจสอบ จะขึ้นเป็น Windows Complete PC แล้วกด Next ขั้นตอนถัดมาโปรแกรมจะแสดงรายละเอียดไฟล์สำรองข้อมูลที่ถูกเลือก และให้กดคำว่า Finish เพื่อเสร็จสิ้น ต่อไปก็คือคลิก P ในช่องว่าง I confirm และ Thank you เพื่อยืนยันการลบข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ภายในไดรฟ์ปลายทาง และเรียกคืนข้อมูลจากไฟล์สำรองที่มา และคลิกปุ่มโอเค จากนั้นโปรแกรมจะทำการ restore ให้ระบบบูตใหม่ทันที
จะเห็นดังภาพอย่างนี้นะครับ
การสำรองและเรียกคืนข้อมูลด้วยเครื่องมือ Windows มีสมาชิกทั้งหมด 5 กลุ่ม เอ้ย 5 คน ดังขึ้นในจอเนี่ยครับ
เปิดวิดีโอ
หากผู้ชมท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือศึกษาด้วยตัวเองสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ หรือหนังสือช่างคมฉบับสมบูรณ์ ฉบับสมบูรณ์ 2012 ได้ครับ